สวัสดีค่ะ ขณะนี้เรากำลังขับรถกลับกรุงเทพจากพะเยานะ เดี๋ยวเราจะทำเส้นทางการขับรถวันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ดูว่าถนนหนทางช่วงหน้าร้อนและวันพญาวันของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้มี driver ของเราเป็นคุณสิริกุลผู้ขับรถ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าอำเภองาวนะคะ ตลอดทางที่ผ่านมาเมื่อกี้เรามีดอกไม้เยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บภาพดอกไม้ต่างๆ ให้ชมว่าดอกไม้หน้าร้อนเป็นยังไง ที่เห็นก็จะมีแบบดอกไม้สีเหลืองกับสีม่วงที่จะบานอยู่ช่วงนี้ อันนี้อะไร อันนี้ลั่นทมของบ้านนี้เขาอาลั่นทมเขามีชื่อใหม่แล้วโทษที ชื่ออะไรนะ
ลีลาวดี
ลีลาวดี โอเค นี่อู้นี่ตอนนี้ยังสวยอยู่ ดอกสีเหลืองของ ตรงนี้เป็นช่วงก่อสร้างกำลังปรับพื้นที่ซ้ายขวานะคะกำลังทำให้เป็นสี่เลน